สวัสดีครับปู่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ครับครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เสียงเอาก็ได้ครับปู่
สภาพเสียงใช่ไหม
ค่ะคลื่นไม่ค่อยดีค่ะฝนตกค่ะ
ครับ คลื่นไม่ค่อยดีครับปู่มันคึมๆครับ
เดี๋ยวงั้นก็ได้
ค่ะ
ครับครับปู่ ฝนตกเมื่อกี้
ฝนเพิ่งจะหยุด
ยังตกแรงมากเลยอยู่นางรองครับปู่
บุรีรัมย์ก็ตกตกตอนตอนนิวโทรมาตก ตอนนี้หยุดแล้ว
ครับครับปู่ เมื่อกี้ผมก็เพิ่ง
เอาเสียงก็ได้วะ
เพิ่งหยุดไปเมื่อกี้ครับปู่ตกแรงพอสมควรอยู่ครับ
พอดีโทรไป พอดีไม่รับสายก็เลยสงสัยฝนตก
ครับครับปู่ ตกแรงมาสอง
โอ้เสียดายงวดที่แล้วปู่ งวดที่แล้วปู่ตับแตก
เป็นยังไงครับปู่
ปู่ให้ไปห้าสี่หกสี่ ไม่กลับ
โอ
ปู่ให้แอดมินที่โทรมาถามนะ
้ ครับ
เพราะว่ามันเขาเขาถามว่าเอาปู่ไปไหนถึงไม่ออกคลิป น้องนิวไม่มาปู่เลยไม่ได้ออก มันอีกมันเลยอีกวันเดียวไงก็เลยเขาก็เลยสงสัย ก็เลยเขาถามว่าปู่ได้ตัวไหนบอกได้ห้าสี่หกสี่
โอ้ครับ
ว่าห้าสี่ห้าสี่กลับนะ ไอ้ปู่ก็ซัดแต่หกสี่ตับแตก
อ๋อปู่ซื้อแต่หกสี่ไม่ได้ซื้อกับสี่หกใช่ไหมครับปู่
ไม่ไม่ไม่ครับตับแตกยังบอก
โอ้เสียดายเนาะปู่เนาะ <laughs>
ก็เสียดายไม่ได้ออกคลิปเลยถ้าออกคลิปก็คงจะมีโอกาส จะมีคะแนนตื่นขึ้นไป ไอ้งวดที่ปู่ฝันว่ามีผู้ใหญ่บ้านมาซื้อกล้วยก็ก็ออกอายุเขาอายุเขาหกสิบห้า
อ๋อ โอ้ครับ
เราเราคิดว่ากล้วยจะเป็นเก้าที่นั่นแต่มันออกอายุเขา
โอ้ครับ
ที่นี่ ไอ้งวดงวดที่ผ่านไปเมื่อกี้ ก็ฝันเกี่ยวกับมาอีกแล้วผู้ใหญ่บ้านอีกคนเก่าอีก
ครับ
ก็เลยซื้อห้าสี่ ซื้อห้าสี่ ซื้อห้าสี่ซื้อหกสี่นี่แหละมันก็จะออก อะไรห้าหกนี่
ครับปู่
แล้วก็แล้วก็สี่หกเนาะ
ครับใช่ครับ
พอดีวันสุดท้ายก็ หลานเกิดใหม่ได้เก้าเดือน เขากดเครื่องคิดเลขได้ ตัวเก่า ได้ได้ห้าได้หนึ่งห้าหก
ครับ
มันก็ออกตัวเก่าโอ้โหที่นี่ แม่เขาพาไปตลาดไปหาหมอก็เลยหยิบลอตเตอรี่ให้ หยิบให้แม่เขาได้สามใบสามตัวเลยนะ
ครับ
ลองลองมาเลขเลขเลขล่างเลขท้ายสามตัว ก็เกิดมาเขาก็ โชควัฒนาดีหลานคนเกิดใหม่นี่แหละ
ครับ
ที่ลูกลูกจะไปอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ครับครับผม แล้วสูตรสูตรที่ปู่คำนวณได้เลขหกสี่สี่หกนี่มันเป็นสูตรไหนครับปู่
ไม่มันเป็นสูตรไอ้ สูตร มาใหม่เลย สูตรสูตรสูตรบวกลบคูณหารเหมือนกันแต่ว่าเอาเอาหกตัวมาตั้งก็ก็ไม่จับเอา ว่ามันมันเท่ากับอะไรออกมามันมีมันมีสูตรหลักสิบสูตรหลักหน่วยอ่ะ ก็ไปใส่ไปใส่หลักร้อยไปใส่แปด มันกับฟันเกี่ยวกับไอ้มอไซค์ของปู่ด้วยปู่พอดีเลย มอไซค์ของปู่ก็แปดหกสี่ตรงๆก็เลยไม่ต้องกลับเลยซัดเต็มๆออกมาก็หงายปึ้งเลย
ครับ อืม ครับครับปู่
มัน มันยังไม่มาโชควาสนายังไม่มี
ครับ
ก็ ก็เห็นเลขมันคู่ มันต้องมาคู่ขี้มันต้องมาห้าสี่เออจึงจะสวยอย่างงี้ อันนี้มันมาสี่หกหกสี่หก
ครับ
มันไม่ได้คู่หมดนะมันก็ ยากที่จะมาได้อะ
ครับ สูตรสูตรใหม่ที่ปู่คำ
ก็ สองงวดแล้วฟาวจะ ไอ้ไอ้งวดห้าสี่นะก็โดนกัน
ครับ ก็คืออัน
อะไรนะ
สูตรสูตรใหม่ที่ปู่คำนวณได้นี่มันมันได้น้อยตัวใช่ไหมครับปู่
มันก็ได้ตัวเดียวนั่นแหละ
งั้นอันของของ
คือหมายถึงว่า ได้หกได้หกตัวเดียวได้ห้าห้าตัวเดียวแต่มันมีสูตรหลักสิบ มันมีสูตรหลักสิบกับหลักหน่วยไงก็เลยเอาหยิบมาใส่ว่าสูตรที่หนึ่งได้ตัวไหนสูตรที่สองได้ตัวไหนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ก็ก็จับใส่นั่นแหละ
อ๋อครับครับปู่งั้นงวดนี้ปู่คำนวณไว้หรือยังครับปู่
คำนวณไว้สองคู่ วันนี้จะให้ ข้างบนสามตัวนี้สองหางข้างล่างสามหาง
ค่ะ
ครับ ข้างบนมีตัวไหนบ้างครับปู่
แต่เรื่อง ข้างบนมีเจ็ดหนึ่งศูนย์กับ เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสามเจ็ดใช่ไหมคะปู่
ใช่
แล้วตัวไหนอีกตัวหนึ่งครับปู่
อ่าสองตัวก็มีอยู่สามหาง
ครับ
มีสองสี่สองห้า สองสี่สองห้าสี่ห้า
สองสี่สองห้าแล้วก็สี่ห้าเนาะค่ะ
จ้ะ
มีมีตัวเด่นมีตัวรองไหมครับปู่หรือว่าเด่นเท่ากัน
ตัวเด่นข้างล่างชอบ สองสี่สองห้าสองตัว ข้างบนชอบ หนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ มันมาแปลกๆไม่มีคนซื้อเลขนี่นานนะจะมาทีหนึ่ง
ครับ
ถ้าออกตัวนี้ก็ กินเรียบ
อืมถ้าออกหนึ่งศูนย์ก็ไม่มีใครถูกหรอกครับปู่
ก็มีแต่คนบ้านะถูก
<laughs> ครับ
คนบ้าถูกคนบอกก็บ้าเหมือนกันแหละไม่เอาเลขที่มาออกกิเลส
ครับ
ก็มันทำได้อย่างนี้นะ
ก็คือปู่
มัน มันมันชอบออก มันชอบออกมาบ้างงี้หรอไหม
ครับ
ออกตัวเก่า ฟันไปซ้ำไปฟันเห็นตัวใหญ่บ้านเก่าคนเก่าออกมาตัวเก่าเก่า ก็เลย คงจะติดมาบ้านนี่แหละตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชาวบ้านก็บอกว่าสิบหลอนหลอน ร้อนมา ทีละเทื่อว่า <laughs> ซาชาวบ้านก็พูดกันแหละ
ครับ
ที่บางงวดนี่จะร้อนมาอยู่
ก็ไม่แน่เนาะค่ะเนาะ
เออไม่แน่อาจมันออกอาจจะออกตามสูตรที่ปู่ปล่อยก็ได้นะครับผมเนาะ <chuckles>
ก็ก็ ไม่มี อะไรแน่นอน ก็ งวดที่แล้ว มั่นใจอย่างมากเลยว่าจะมาเลขรถมอเตอร์ไซค์ สามตัวแปดหกสี่ออกไม่มีกลับผมไม่กลับไงก็ไม่กลับออกมาตับแตกเลยโอ้เสียดาย
ครับ
เมื่อก่อนปู่ก็ทำได้ หกห้าแล้วก็สามหนึ่งแหละมันก็ออกทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าลงเงินไว้แล้วล่ะร้อยหนึ่งสอนออกไม่มาหรอก เลขอะไรจะมาสามหนึ่งกิเลไม่ไม่ค่อยมาที่ไหนได้มาจริงๆไอ้ที่ออกสัญจรไปจังหวัดตราดนะ
ครับ
พอเรามารู้ทีหลังอ๋อเขาเขาล็อกให้นายกคนที่สามสิบเอ็ด อ๋อยอมรับมาใช่ เขาทำได้
ครับ ก็คือเลขตัวที่ไม่เคยออกอาจจะวนกลับมาออกก็ได้นะครับปู่งวดนี้เนาะ
ก็นั่นแหละ หลายปีดีดักมันก็มาทีหนึ่งนั่นแหละ
ครับ แล้วสูตรนี้มีเพิ่มไหมครับปู่
ไม่มีไม่มีแค่นี้แหละ
อ๋อครับ ปู่งวดนี้งวดนี้ปู่จะปล่อย
ก็ ก็เป็นห่วงเอฟ ซี อยู่
ครับ
วันนี้เนี่ยถ้าจะได้ก็ได้วันสุดท้ายนะมันจะไม่ทัน
ครับ
เพราะว่า สองห้านี่มันกูทำได้มันมันตรงกับเครื่องคิดเลขเนี่ยกดสามตัวมันจะได้สองห้า วันนี้นะ
ครับ
เพราะว่ามันมันสามงวดสี่งวดมันก็จะมาทีหนึ่ง ที่มันเป็นงวดที่สี่งวดนี้
ครับครับผม
สองห้านะ
ครับ
ชอบ เคยมาเครื่องกิโลมันไม่มีกลับหรอก
ครับปู่
ค่ะ แล้วปู่ฝันหรือยังคะงวดนี้
กดสองตัวได้หนึ่งแปดหรืออะไรประมาณแต่ว่าชอบ ยังเลย
เงียบเลยใช่ไหมคะปู่
ฝันก็ฝัน เงียบเลยฝันก็ก็ฝันไม่แม่นเพราะว่างวดที่แล้วฝันแม่น ก็ดันไปเป็นหวยหลอกเขาก็เลยไม่มีไม่เข้า
ครับ งั้นเดี๋ยวเอาไว้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมินจะโทรหาความฝันปู่ใหม่นะครับปู่
เอาเลขคำนวณนี่แหละ ได้ได้ได้
ครับ งั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับมันมันก็สะดุดอยู่นะครับปู่ <laughs>
แต่ว่าเสียงท่านี้มันชัดอยู่กูฟังแล้วชัด
ครับครับอันของผมมันก็สะดุดอยู่นิดๆหน่อยๆครับปู่ขนาดเราไม่ได้วิดีโอคอลกันเนาะ <laughs> ครับครับงั้นเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมโทรหาใหม่นะครับขอบคุณปู่มากๆนะครับ
ยังไงพี่ โอเคมาก
ครับครับปู่ แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นสูตรคำนวณของปู่ฤาษีเดินดงนะครับงวดก่อนปู่ก็ได้หกสี่สี่หกนะครับงวดนี้เป็นสูตรที่ปู่ทำขึ้นมาใหม่นะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ